ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาติดตั้งนะครับไดรเวอร์สำหรับ แท็บนะครับไดรเวอร์แท็บเล็ตนะครับตัวนี้ Windows Tablet เมาส์ปากกานะครับโหลดมาแล้วนะครับ เสร็จหรือยัง โอ้ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดครับ ก็ สี่สิบเก้า เมกครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โหลดไดรเวอร์สำหรับ เมาส์ปากกาก่อนนะครับ ตัวนี้จากเว็บจีนเลยนะครับ ตัวนี้ แปลเป็นไทยครับ รอสักครู่นะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งได้กับ Mac โอ เอส ด้วยนะครับ iOS สิบเอ็ด Mac โอ เอส สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะลองกับ Windows ก่อนนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ใช้งาน ได้นะครับ ก็คือโปรแกรม ไซนะครับเนี่ยโปรแกรมตัวนี้ เป็นภาษาจีนนะครับ แต่ว่าของเรา มีแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์วาดภาพใน Android นะครับ ก็จะมี นี่ตามนี้เลยนะครับ Sketchbook อ่า Adobe Illustrator นะครับนี่ รองรับ Photoshop Sketch นะครับ Sketch Draw ซอฟต์แวร์เครื่องมือนะครับ ก็จะมี ไว้ซ่อมแซมนะครับ แท็บเล็ต พี ซี ก็สักครู่ครับ โหลดช้าอยู่นะครับ ตัวนี้ มันประมาณ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน กิโล ก็ไม่เยอะครับ แต่ว่ามันโหลดช้า อ่าสักครู่นะครับ รอโหลดก่อนนะครับ อ่าโอเคครับ เราก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวแตกไฟล์ก่อน นี่คือไดรเวอร์แท็บเล็ตนะครับ เวอร์ชัน สี่จุดเจ็ด อ่านะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาเลยแล้วก็ Run Administrator เลยนะครับ อ่า ดูซิ จะได้ไหม มีภาษาไทยไหม ไม่มีครับ แป๊บเดียวครับ ติดตั้งแป๊บเดียว ตัวนี้เขาให้ดาวน์โหลดโปรแกรมที่ใช้กับ นะครับ แต่ ผมไม่ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่ามีโปรแกรมแล้วนะครับ เวอร์ชันที่ให้ดาวน์โหลดเป็นภาษาจีนครับ อ่า โอเค ก็ดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นยังไงเมื่อกี้ โปรแกรมอะไรตัวนี้ อ๋อ ปรับตั้งค่าครับ ปรับตั้งค่าปากกา ปากกา อ่า ตัวนี้ Smooth Soft นะครับ ตัวนี้ก็ Z บวก Control นะครับ ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ พื้นที่ในการวาดนะครับ อ๋อ ตัวนี้มาแล้วครับ ลง driver ได้ ไม่ต้อง restart ครับ ก็วาดได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ ปุ่ม ปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มตัวนี้มันเป็นยังไง อ๋อ นี่ครับ ตัวนี้วาดในนี้ ในนี้ได้ไหม ในนี้ไม่ได้ครับ ตัวนี้เอาไว้จิ้ม อ่า เลือก ตัวนี้จะเป็นแถบเมาส์นะครับ แต่ในกรอบตัวนี้นะครับ จะสามารถควบคุมตัวนี้ได้นะครับ นี่คือเมาส์ปากกานะครับ ก็ยังไม่ถนัดนะครับ ตัวนี้ ปรับได้ไหม อ่า มาจิ้มตรงนี้นะครับ ตัวนี้เลือก อ่า เป็นเมาส์นะครับ เป็นเมาส์แทนได้ อ่า ขีดเส้นนะครับ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีตรงไหนเอ่ย ตัวนี้ทดสอบนะครับ ทดสอบเขียนเฉยๆนะครับ test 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 นะครับ ระบาย ระบายแล้วเราจะใช้โปรแกรมนะครับ ตัวนี้เราทดสอบแล้วเรียบร้อยใช้งานได้ ใช้ได้ใช้ได้ อ่า connect แล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นแถบ connect แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปใช้โปรแกรมนี้เลยนะครับ โปรแกรม S A I S I S A I นะครับ โปรแกรมวาดภาพ ตรงนี้นะครับ เราลองมาวาดรูปตรงนี้ดูนะครับ ลองติ๊กเมาส์ดู จิ้ม เป็นเมาส์นะครับ ตัวนี้ก็มาเลื่อน เลื่อนตรงนี้ได้ จิ้ม จิ้มได้นะครับ แล้วก็มาเลือกบัตต้องฝึกนะครับ มันยังไม่คล่องเท่าไหร่ นี่ ยังยังวาดไม่ได้นะครับ layer เยอะ นี่ นะครับ ก็มาควบคุมตรงนี้ก่อน น่าจะมี อ่ะยังวาดไม่ได้ เอาใหม่ครับ new เลือก brush นะครับ ตรงนี้ครับ เลือกขนาดไซส์หัวมันนะครับ อ่า ได้แล้วครับ ได้แล้ว ใช้เมาส์แทนนะครับ ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็ลองฝึกดูนะครับ นี่ มาใช้ จิ้มตัวนี้ดูนะครับ เพิ่มขนาดไซส์ ก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ เออ เลื่อนมานี้เลยครับ ตัวนี้ก็กดปุ่ม control นะครับ control บวกซูมนะครับ กด control บวกในในแป้น มันจะมี control ลบ ซูม ขยายนะครับตรงนี้ อ๋อ ใช้ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดีกว่า กว่าเมาส์เยอะเลยนะครับ ใช้ปากกาแทนครับ มันมันบอกความละเอียดได้ตรงนี้ครับ อ๋อ เด็กๆก็ จะชอบแล้วทีนี้ครับ นี่ครับ ต้องฝึกนะครับถึงจะได้นะครับ นี่ นี่นะครับ ลองใช้โปรแกรมดูครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ติดตั้งไดรเวอร์เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็สามารถ create ได้เลยนะครับ ว่าจะวาดภาพเกี่ยวกับอะไร อ่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่พัน ต้นๆนะครับ ซื้อมาให้เด็กๆได้ได้ลอง ลองใช้ในการวาดภาพดู เออ ซูมยังไง เดี๋ยวนะ ต้องเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ ถ้าจะใช้ไม่ใช้เมาส์นี่จะเป็นยังไงนะครับ Control Tab Control อ๋อ Control นี่กด Control ไว้เลื่อนเลื่อนนะครับ เอาไว้เลื่อนภาพนะครับ กด Control ค้างไว้นะครับ จะเป็นการ move อ่ากด เมาส์นะครับ เมาส์ตัวนี้ สัญลักษณ์เมาส์ขึ้นเมาส์ลงนะครับ ก็จะเป็นซูมเข้าซูมออก นะครับ เนี่ยซูมเข้าซูมออกเหมือนกันนะครับ เหมือนปุ่ม Control อ่า Control ลบ Control บวกนะครับ ตัวนี้ก็ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ เราสามารถเลือก อ่ายางลบนะครับ ลบลบตรงนี้ได้นะครับ ไม่เอาตรงไหนก็ลบบอกเอานะครับ ปากกาได้ไหม ปากกาก็ทำได้ครับ ง่ายง่ายเลย ไม่ใช้เมาส์นะครับ ต้องเรียนรู้นะครับ ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ลองเขียนดู ลองบัตดูนะครับ เลือกบัตดู อ่า ตัวนี้เป็นนี่ อ้าวทำไมมันเป็นลบอยู่ บัตนะครับ ก็เลือกไซส์ อ่า เป็นลบอยู่นะครับนี่ครับ อ่า ตรงนี้ดูสิ อ่า เป็นลบอยู่นะครับ อ่า ทำไมมันไม่ได้ อ๋อ อ่า ลองตัวนี้ดูครับ อ๋อ เขียนหนังสือก็ได้นะเนี่ย ลองเขียนดู <laughs> นะครับ อืม นี่ ยังไม่ถนัด นะ ยังไม่ถนัดครับ ยังควบคุมไม่ได้นะครับ มาดูปุ่มใน ในปากกานะครับ ก็จะมีลบมีบวกครับ ตัวนี้เอาไว้ ทำอะไร ขยายอะไร อ๋อ เป็นกรรไกรครับ ลบ ลบนี่คือลบนะครับ ลบสิ่งที่เรากำลังเขียน กดลบนะครับ ที่เราทำย้อนหลังครับนี่ครับ เป็นปุ่ม undo พูดง่ายๆนะครับนี่ครับ กดลบในในปากกานะ กดบวก อ่าลองลองตัวนี้ดูนะครับ ลองใหม่ดูครับ ก็จะมีหัว แบบฟุ้งนะครับ แบบฟุ้งได้นะครับตัวนี้ครับ select move อะไร มีเครื่อง อรูปร่างนะครับ เชฟ เพนดูสี อ่าเด็กๆก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ในการใช้โปรแกรม โปรแกรมตัวนี้มันจะใช้สำหรับวาดภาพนะครับ วาดการ์ตูน จะได้ง่าย ปากกามาพื้นที่เดิมนะครับ ปากกาไปไหนหมดล่ะ กลับคืนครับ กลับคืน ปรับสี Freeform ปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ สไตล์สีได้ เฉดสีได้ อันนี้ลองใช้เมาส์ปากกานะครับ อ่ะมาแล้วครับ เอาตัวนี้แหละนะครับ ตัวนี้ก็สัญลักษณ์นะครับ โปร่งโปร่งใสนะครับ ตัวนี้ สามารถเพิ่ม ลด ความสว่างได้ ตัวนี้คืออะไร อ่า ตัวนี้เข้มขึ้น ตัวนี้เข้มขึ้นอีก ตัวนี้เข้มเลยนะครับ อันนี้คือฟุ้งนะครับ เวลาเขียนมันจะ ฟุ้ง อ่ะ ลองลองลอง ลองวาดดูนะครับ บัตนะครับ ขึ้นแดงๆยังไง ไม่ให้ใช่ไหม ขึ้นแดงไม่ให้ ตัวนี้ไม่ให้ Shape normal ไม่ได้ อ๋อ ต้องยกเลิกคำสั่งก่อนครับ Control D อ่า เพราะว่ามันอยู่ในคำสั่ง select selection อยู่ layer โอ้ ต้องเรียนรู้นะครับ ปากกา ปุ่มนี้ใช้งานได้ไหม อ๋อ ปุ่มนี้ปุ่มบ้านไว้ใช้เข้า อินเทอร์เน็ตนะครับ เครื่องคิดเลข ปุ่มเครื่องคิดเลขครับ ก็จะมีเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ ปุ่มนี้คืออะไร อ๋อ ปุ่มนี้คือ ย่อ เปิด ปิดนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงครับ ปากกาจิ้มนะ ปากกาจิ้มเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ดนตรี ต้องจิ้มเอานะครับ ถึงจะได้ครับ อ่า โอเค ก็เนี่ยครับ เล่นเพลงนะครับ เล่นเพลงมันก็จะขึ้น iTunes ขึ้นมานะครับ มันจะให้เราเล่นเพลงใน iTunes อ๋อ มันเชื่อมไปที่โปรแกรม iTunes เลยนะครับ เนี่ย ก็จะสามารถเล่นเพลงได้ ควบคุมเสียงเพลงได้ เพลงถัดไปได้นะครับ ในแท็บนี้ เอาละ เดี๋ยวเพลงไม่ต้องเปิด มาดูตัวนี้ก่อน ทำไมมีปัญหาในการวาด บักเก็ต มันไม่ให้วาด เกิดจากอะไร ไม่ให้วาดเกิดจากอะไรครับ อันนิวใหม่ดูสิ เออ เลือกเพนนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดเมื่อกี้ นี่ นี่ นี่เราใช้ภาพได้นะครับ สเก็ตได้นะครับ ก็ ลายเซ็น อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ รีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ติดตามรับชม